สาเหตุที่ใครหลายคนยังไม่ประสบความสำเร็จ ยังไม่ได้เป้าหมายที่ต้องการสักที มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีบางอย่างที่คอยฉุดรั้งคุณเอาไว้ค่ะ มันก็เลยทำให้คุณไปไม่ถึงสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้ และหลายคนก็พยายามค้นหาว่าอะไรล่ะที่มันเป็นตัวฉุดรั้งเราอยู่ และสิ่งเหล่านั้นเราจะแก้ไขมันได้ไหม คุณรู้ไหมคะ วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดเอาไว้ว่า ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณไม่จำเป็นต้องฉลาดกว่าคนอื่น แต่คุณจะต้องมีวินัยที่มากกว่าคนอื่นค่ะ เพราะว่าวินัยมันคือการทำสิ่งที่เราควรทำ แม้ว่าตอนนั้นคุณจะไม่ได้อยากทำมันเลย คุณไม่มีอารมณ์ที่จะทำมันด้วยซ้ำ แม้ว่าเราทุกคนจะรู้นะคะ ว่าวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญ และเราก็ควรจะใช้ชีวิตอย่างมีวินัยมากๆ แต่ก็แปลกว่าทำไมคนส่วนใหญ่จึงไม่สามารถสร้างวินัยให้กับตัวเองได้ นั่นแหละค่ะ สิ่งที่คอยฉุดรั้งคุณเอาไว้ไม่ให้ประสบความสำเร็จ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าคุณไม่มีวินัยนั่นเอง ทีนี้วันนี้ครูเก๋มีข้อคิดมาฝาก ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจเรื่องนี้ คุณเก็ตเรื่องนี้ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปแบบดีขึ้นมหาศาลเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง คุณอย่าเดิมพันกับเป้าหมายอารมณ์ แต่คุณจะต้องเดิมพันกับวินัย อารมณ์มันมามาไปไปค่ะ ที่คุณไม่ตั้งใจทำอะไรบางครั้งคุณคิดว่าคุณเหนื่อย คุณเพลีย คุณหงุดหงิด คุณยังไม่มีอารมณ์จะทำ ถ้าคุณรอแรงบันดาลใจ รอมีไฟแล้วคุณค่อยทำ ไม่รู้นะคะว่าเมื่อไหร่คุณจะได้ทำสิ่งนั้นสักที แต่ถ้าคุณลงมือทำทั้งๆที่คุณเหนื่อย ทั้งๆที่คุณเบื่อ ทั้งๆที่คุณไม่ชอบ นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าคุณมีวินัย คุณจะทำในสิ่งที่ควรทำ แม้คุณไม่อยากทำ แล้วอย่างนี้สักวันเป้าหมายมันจะไม่สำเร็จได้อย่างไรล่ะคะ ข้อที่สอง คุณอย่าวิ่งตามเงิน คุณวิ่งตามความเก่งความรู้และศักยภาพของคุณจะดีกว่า ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบเอาเงินเป็นที่ตั้ง ใครจะว่าอะไรก็ตาม ทำหมด เห็นร้านนี้เขาขายกาแฟดีก็ไปเปิดร้านกาแฟ เห็นคนปลูกข้าวโพดแล้วรวยก็ไปปลูกข้าวโพด เห็นคนเขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วรวยก็ไปทำตามเขา ไม่มีแบบแผนไม่มีสิ่งที่โฟกัสของตัวเองในชีวิต สิ่งเหล่านั้นมันเป็นเพียงภาพมายา เป็นความเห็นระยะสั้น เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่า เขาทำแล้วเขารวยแล้วคุณก็จะรวยแบบเขา ทุกคนคะ ในความเป็นจริงคุณจะต้องเติบโตในระยะยาว คุณจะต้องไปให้มันไกลไปให้มันสุดตามศักยภาพของคุณ และคุณต้องวิ่งตามความเก่ง ไม่ใช่วิ่งตามเงิน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณวิ่งตามศักยภาพของคุณได้ คุณรู้ว่าคุณมีความสามารถแค่ไหน ความสามารถของคุณช่วยเหลือผู้คน ผู้คนพร้อมที่จะจ่ายเงินให้คุณอย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่สาม อย่าติดกับดักว่าตัวเองทำไม่ได้ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือทำเท่าที่คุณทำได้ แล้วหลังจากนั้นเมื่อคุณได้ลองทำนั่นแหละ คุณถึงจะรู้วิธีการทำค่ะ มันเป็นวิธีที่รู้กันดีที่สุดที่เราจะพัฒนาทักษะอะไรบางอย่าง แต่หลายคนก็ยังมองข้ามว่าอยากจะทำแต่ทำไม่เป็นแล้วจะทำยังไง ก็เพราะทำไม่เป็นไงคะ ถึงต้องลองทำ ยิ่งลองทำก็จะยิ่งรู้ พอยิ่งรู้ก็จะค่อยๆแก้ไป ยิ่งได้มีโอกาสแก้ไขเยอะเท่าไหร่ คุณก็จะจับทางมันได้เอง เหมือนอย่างที่คุณเคยรู้จักเอดิสันที่เขาประดิษฐ์หลอดไฟ คุณรู้ไหมคะกว่าที่เราจะมีแสงสว่างมีหลอดไฟใช้ในทุกวันนี้ เอดิสันล้มเหลวมาเป็นหมื่นๆรอบ แต่เขาไม่เคยบอกค่ะว่าเขาล้มเหลวเป็นหมื่นรอบ เขาบอกว่าเขาค้นพบวิธีใหม่ๆในการที่จะประดิษฐ์หลอดไฟตั้งหมื่นครั้ง เห็นไหมคะ แค่ความคิดของเขาพลิกนิดเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป ทำให้เขาเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้ ตอนนี้มีอะไรที่คุณกำลังจดจดจ้องจ้องว่าคุณจะทำมันอยู่ ลงมือทำได้เลยค่ะ แล้วค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ ข้อที่สี่ รายได้ของคุณมันจะเพิ่มขึ้นตามศักยภาพของคุณ แต่ว่าคุณก็จะต้องมีการวางแผนการเงินของคุณให้มันดีด้วยนะคะ เพราะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ถ้ามีการวางแผนการเงินที่ดี คุณจะสามารถนำเงินไปต่อเงิน คุณจะสามารถทำให้เงินของคุณงอกเงย แต่อย่าลืมค่ะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง และที่สำคัญ อย่าลงทุนในเรื่องที่คุณไม่มีความรู้เป็นอันขาด ทุกอาชีพสามารถรวยได้จริง เมื่อคุณทำอย่างต่อเนื่อง แล้วถ้าคุณอยากจะรวยเร็ว คุณก็ต้องยอมรับจริงๆว่าคุณจะต้องหารายได้เพิ่ม และหาเงินให้เยอะเพิ่มมากขึ้น ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณแล้วล่ะค่ะ ข้อที่ห้า เงินจะวิ่งเข้าหาคนที่สร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นเสมอค่ะ อย่าลืมว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ก่อนที่จะได้รับเงินมา คุณต้องสร้างคุณค่าให้กับเขาก่อน คุณต้องให้ประโยชน์กับผู้คนก่อน ยกตัวอย่างง่ายๆ อาชีพที่คุณพบเห็นในชีวิตประจำวัน อย่างคนขายก๋วยเตี๋ยว เขาก็ต้องให้ก๋วยเตี๋ยวกับคนก่อน เขาถึงจะได้เงินมา คนที่เป็นคุณหมอ ก็ต้องให้คำแนะนำปรึกษาหรือว่ารักษาคนไข้ ก็ถึงจะได้รับเงินมา คนที่เป็นคุณครู เขาก็จะต้องสอนหนังสือต้องให้ความรู้ถึงจะได้เงินกลับมา คุณเองก็เช่นกันค่ะ อาชีพหรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ คุณก็ต้องให้ประโยชน์กับผู้อื่นก่อน ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เงินจำนวนมากๆ แปลว่าคุณก็ต้องแลกมาด้วยมูลค่า หรือว่าคุณค่าที่คุณจะสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวมให้ได้จำนวนมาก ยิ่งคุณทำสิ่งนี้ได้ มูลค่าของสิ่งตอบแทนที่คุณจะได้รับ มันก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคุณยังไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้เท่าที่ควรไม่เป็นไร สักวันหนึ่งถ้าคุณได้สร้างคุณค่าให้กับใครสักคนหนึ่ง และคุณได้รับผลตอบแทนกลับมา คุณจะเข้าใจเองว่าครูเก๋พูดนั้นหมายถึงอะไรนะคะ ข้อที่หก อย่าจมอยู่กับอดีต และอย่ากังวลอนาคต ให้คุณมองอดีตให้มันเป็นบทเรียน มองอนาคตให้เป็นแผนการ แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ คุณอย่าไปใช้ชีวิตอยู่กับมันตลอดเวลา ส่วนที่เราควรใช้เวลาให้มากที่สุดคือปัจจุบัน ไม่ว่าเราจะหันไปทางไหน ถ้าเรารู้ว่าปัจจุบันเราทำอะไรอยู่ และเราทำมันให้สม่ำเสมอ สิ่งนี้ต่างหากที่จะพาเราไปประสบความสำเร็จได้ ข้อที่เจ็ด บางความสัมพันธ์มีค่ามากกว่าการที่คุณจะคิดเล็กคิดน้อย ไม่มีใครเพอร์เฟกต์ค่ะในโลกใบนี้ไม่มีแน่ๆ ไม่มีทางที่คุณจะได้ทุกอย่างดังที่คุณต้องการ และที่สำคัญคุณจะต้องไม่เปรียบเทียบตัวเราเองกับใคร บางคนคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณรักเขาและรักที่สุด แต่เขาก็ยังทำให้คุณผิดหวังได้ในบางครั้ง แต่มันก็สมเหตุสมผล ดังนั้นคุณต้องรู้จักที่จะยืดหยุ่น ให้อภัย มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆ เพราะมันจะทำให้คุณเสียความสัมพันธ์ที่ดีไป ดังนั้นการรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ มันก็จะเยียวยาจิตใจของคุณได้อย่างหนึ่ง อย่าลืมนะคะ คนเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ อารมณ์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าคุณอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ดี คุณจะสามารถสร้างสรรค์หรือทำอะไรต่างๆได้อย่างมากมาย แต่ถ้าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความสัมพันธ์บางอย่างมันทำให้คุณอารมณ์เสีย คุณเองก็จะรู้สึกดาวและก็ไม่สามารถที่จะทำบางอย่างออกมาได้ดีนั่นเองค่ะ สิ่งเหล่านี้คุณก็ต้องรักษาเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกัน ปิดท้ายนะคะ ข้อสุดท้าย คุณจะต้องรู้จักเป้าหมายที่แท้จริงว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้ต้องการเงิน คุณต้องการที่จะมีอิสรภาพทางการเงินต่างหาก ไม่ปฏิเสธค่ะว่าเงินคือสิ่งสำคัญ แต่เงินมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต เราอยากรวย ไม่ใช่เพราะว่าเราอยากจะมีตัวเลขในบัญชีเยอะๆ แต่เราทุกคนอยากรวย เพราะว่าเราอยากเลิกที่จะกังวลเรื่องเงิน เพื่อที่จะเอาเวลาไปโฟกัสสิ่งที่สำคัญจริงๆต่างหาก โฟกัสที่สุขภาพ โฟกัสที่การดูแลครอบครัว โฟกัสที่ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง โฟกัสที่การมีประสบการณ์ดีๆ โฟกัสที่การทำในสิ่งที่เราภาคภูมิใจในตัวเอง ดังนั้นนะคะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ดีพอ เราจะรู้ว่าเรามีเป้าหมายอะไรและเราจะทำเพื่ออะไร ยิ่งถ้าคุณ get เรื่องนี้มากเท่าไหร่ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป และมันจะดีขึ้นอย่างมหาศาลอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบ แล้วก็ติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชัน วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ